ทุกคนเคยเห็นมังกรตัวนี้ในเรื่อง How to Train Your Dragon กันไหมคะสงสัยกันไหมว่าน้องเป็นมังกรหรือเปล่า
คะ
น้องชื่อกองเคิลใจดีน่ารักกับเจ้าของความสามารถในการบดหินและยิงลาวาได้
มี
เพื่อนๆ คนไหนที่อยากทำความรู้จักมังกรโดขอแนะนำ
คิด
World of Bird Book of Dragon ที่จะนำพาทุกคนเปิดสมุดและไขความลับของมังกร เพราะมังกรทุกตัวมีความลับของมันเอง สะสมได้ทั้งหมด สิบ แบบ ภายในกล่องจะมีความลับของมังกร ที่บอกค่าพลังและความสามารถ ก่อนจะมาเป็นมังกรตัวน้อยของเรา เริ่มประกอบกันเลย มังกรไม่ใช่สัตว์ดุร้าย เพียงแต่เราต้องหาวิธีอยู่ร่วมกับมังกร อย่างน้องกอลเคิลที่ชอบกินหิน และสามารถผลิตโลหะออกมาได้อีกต่างหาก น้องใจดีมากๆ ใครบังเอิญเห็นน้องที่ไหนอย่าเผลอไปทำร้ายน้องนะ เพราะว่าน้องรักทุกคนที่ใจดีกับน้อง ศึกษาร่างกายมังกรเสร็จแล้วนำมาสะสมลงบนสมุดสะสมเสร็จแล้วจะมีการ์ดที่บอกค่าพลังของน้องนำมาตกแต่งกล่องได้อีกต่างหาก
เมื่อ
ทำความรู้จักโลกของมังกรกับ
ไป
Book of Dragon Book of Dragon Multipack ที่มีตัวละครหลักอย่างน้องเขี้ยวและมังกรอีก
หรือ กุด
สอง ตัวพร้อมหนังสือหนึ่งเล่ม สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ